โมเมนต์หวานมาก แอฟ ทักษอรบินไปอเมริกา แต่ FC โฟกัสหนุ่มที่มาส่ง ความคิดถึงเริ่มทำงานหนัก เรียกว่าตอนนี้นะคะ ความรักเนี่ยกำลังหวานละมุนสุดๆสำหรับคู่รักป้ายแดงของวงการบันเทิง อย่างคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรที่ตอนนี้นะคะกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ กับพระเอกสุดฮอตนนกุลชานนท์สันตินธรกุล กับผู้ที่สร้างตำนานมีมรักติดจรวด ผมนะรอพี่เขาได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบกันนะคะ ก็สลับเสิร์ฟความหวานผ่านโซเชียลออกมาให้แฟนๆเนี่ย ได้ฟินกันแบบไม่พักกับความมุ้งมิ้งน่ารักของพวกเขาค่ะ กับโมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยหัวใจฟูมาแล้ว เมื่อแม่แอฟ ทักษอรนะคะ สุดคลั่งรัก บุกกองถ่ายคุณแฟนนนกุล พร้อมกับเมนูพิเศษของคนรู้ใจ ด้านหนุ่มนนกุลเนี่ยก็ไม่เบาลงคลิปอวดคุณแฟนผ่านสื่อทุกช่องทาง งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยแห่แซวก็ไม่รู้ใครคลั่งรักกว่า และล่าสุดนะคะ 26 มิถุนายน แอฟ ทักษอรเนี่ยได้มาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ลงคลิปเดินทางไปสนามบินมุ่งหน้าอเมริกา พร้อมกับลูกสาวสุดที่รัก น้องปีใหม่ ซึ่งในคลิปนะคะหวานมาก แถมหวานใจอย่างหนุ่มนนกุลเนี่ยก็ยังมาส่งถึงสนามบิน โดยมามีแอฟนะคะก็ได้เขียนบอกเล่าไว้ว่าไม่ได้ไปอเมริกานานแล้ว และครั้งนี้เนี่ยในรอบ 4 ปี ซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะคะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าหัวใจของแอฟ ทักษอรนะคะ มีใครบางคนรออยู่เมืองไทย พร้อมกับระบุข้อความใต้คลิปนะคะว่า มีคนตื่นเต้นมากค่ะ ไม่ได้กลับอเมริกาเลยตั้งแต่โควิด ส่วนแอฟทำงานจนวันสุดท้าย แพ็คแบบด่วนๆเหมือนเคย และลูกสาวเนี่ยบอกให้ลงเครดิตด้วยว่าลูกสาวถ่ายรูปให้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้ของคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรนะคะ บอกเลยว่าหวานละมุนมากๆ เพราะว่ามีคุณแฟนอย่างหนุ่มนนกุลขับรถไปส่งถึงสนามบิน และก็ยังมีโมเมนต์นนกุลเนี่ยยืนโบกมือส่งถึงเกตทางเข้าเลยทีเดียวค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าความคิดถึงของนนกุลนั้นนะคะ จะทำงานหนักขนาดไหน หรือว่าไม่แน่เนี่ย อาจจะมีภาพนนกุลนะคะ เช็คอินอเมริกาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็เป็นได้ค่ะ หลังจากคลิปนี้นะคะได้เผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับเนี่ยต่างเข้ามาส่งเสียงแซวในความน่ารักของคู่นี้มากมายนะคะ อาทิเช่น โฟกัสที่คนขับรถไปส่งนะคะ เที่ยวให้สนุกค่ะพี่แอฟ น้องปี โธ่คนโบกมือตรงเชิงบันไดเลื่อน คงคิดถึงทั้งสองสาวแล้วล่ะค่ะ โบกทั้งสองมือเลย น่าเอ็นดู เที่ยวสนุกเดินทางปลอดภัยนะคะ รอดูรูปจากทักษอรเอวารินที่น่ารักค่ะ จะมีคนตามไปไหมคะ น่ารักที่สุด เดินทางปลอดภัยนะคะ สาว เที่ยวให้สนุกค่ะ คิดถึงคนทางนี้ด้วยนะคะ แอบสงสารคนโบกมือสองแขนเลย น่ารักมากๆ เดินทางปลอดภัยค่ะ คนทางนี้เนี่ยคงเหงาไปอีกหลายวันเลย เดินทางปลอดภัยนะคะ คนขับรถหล่อมากๆค่ะ คุณชานนท์ แฟนสุดหล่อน่ารักมากๆ ที่ไม่สนุกนะคะ เดี๋ยวคุณชานนท์ก็ตามไปแล้วค่ะ อเมริกาทักค่ะ